ก่อนที่คืนนี้ละครลมซ่อนรักจะอวสานเป็นข่าวบันเทิงเช้านี้เลยขอรวบรวมเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยประทับใจแล้วก็อยากรู้ในละครเรื่องนี้ ซึ่งละครลมซ่อนรักเนี่ยเป็นผลงานการจัดของค่าย Feel Good Entertainment ของพี่แหม่มทิติมา ผลงานการกำกับของพี่ชุชุดาภาถ่ายทำกันหนึ่งปีเต็มและออกอากาศตอนแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ซึ่ง
หนึ่งปีเต็มเลยเหรอถ่ายทำ
ถ่ายทำหนึ่งปีเต็มออกอากาศ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นับมาก็ประมาณเดือนกว่าจะ
จะจบแล้ว
คืนนี้อวสานแล้วก็เลยแบบมีกระแสกระแสทุกคนเนี่ยชื่นชมละครลมซ่อนรักในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการเป็นฝาแฝด
ของณเดชน์
ของณเดชน์ซึ่งทุกคนจะชื่นชมมากว่า
รู้ทัน
วิละครไทยสามารถทำ CG
เนียนมาก
อืม
ได้เนียนมากแล้วการทำเทคนิคฝาแฝดเนี่ยความยากเนี่ยเนี่ยอย่างเดินหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
การที่จะทำให้มันเนียนขนาดเนี้ยมันต้องมีการวางการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะมากพี่ชุบอกว่าถือเป็นงานยากที่สุดตั้งแต่ทำละครมาเลยเพราะว่าการทำฝาแฝดอะต้องแตะตัวกันเนี่ยโอ้โห
อืม
นิดเดียวก็ไม่ได้หรือเวลาจะเดินอะไรเงี้ยก็ต้องถ่ายณเดชน์ทีละช็อตณเดชน์คนนึงเดินมาก่อนแล้วก็ต้องกะจังหวะการเดินความเร็วความช้าด้วยซึ่งเรื่องนี้ได้คุณอาลำเนาสุดโตเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ทำขั้นตอนเทคนิคพิเศษต่างๆในเรื่องลมซ่อนรักนะคะอาบอกว่าฉากที่ยากที่สุดคือฉากนี้แหละค่ะฉาก
นั่นสิ
กอด
การกอดกันของปราณและปราณนนท์ถ่ายทำนี่ใช้เวลาทั้งวันเลยเพราะว่าไม่ใช่ปัญหาการซ้อนภาพฝาแฝดแต่ว่ามันยากตรงถ่ายทำจังหวะนักแสดงต้องเป๊ะว่า
นั่นสิ
อืม
จะกอดกันยังไง รอยยับของเสื้ออีก
โอ้โห
ต่างๆคือมันต้องละเอียดว่าวิธีการทำของแฝดของในเรื่องลมซ่อนรักนะเขาบอกมีสองแบบก็คือการทำ green ถ่ายกับ green screen แบบนี้
ครับ
กับอีกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเขาเรียกว่า split screen
split screen เอ
split screen นี่แหละเขาบอกคือการแบ่งเฟรมเป็นคู่ซึ่งวิธีการนี้ก็ต้องถ่ายฉาก
อ แบ่งเออ
background ก่อนเปล่าๆก่อนแล้วก็ค่อยๆถ่ายณเดชน์ทีละคน
โอ้โห
ตามด้วยถ่ายณเดชน์คนที่สองแล้วก็เอาคลิปมารวมกันข้อดีของการถ่ายแบบนี้เขาบอกว่าดีกว่าฉากสกรีนเพราะสามารถถ่ายทำกับฉากกว้างๆได้แล้วก็ทำให้การกอดการจับมือของตัวละครเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอาลำเนากันค่ะ
แฝดที่ทำนี่นะครับก็เราเราทำได้สองวิธีนะครับวิธีหนึ่งก็คือเราใช้ split screen นะครับคือแบ่งแยกตัวละคร ออกในฉากออกออกจากกันนะฮะแล้วก็ใช้การแบ่ง แบ่งส่วนนะฮะให้สองคนมาสัมพันธ์กันได้นะฮะเราเรียกว่า split screen แล้วก็อีกวิธีก็คือ ใช้ key key green หรือว่า blue screen เลยนะครับอันนี้อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งสองวิธีนี้มาผสมกันนะฮะดูความยากง่ายของฉากแล้วก็ ความยุ่งยากในการถ่ายทำเป็นหลักนะครับคือ split ก็จะดีกว่าตรงที่ว่าตัวละครจะอยู่กับ background กลมกลืนกับ background นะครับแต่ความยากก็คือว่าเขาจะเดินผ่าชนกันอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้า green เนี่ยเราเราก็จะทับอะไรกันก็ได้แล้วแต่แต่วิธีถ่ายก็จะไม่ค่อยสะดวกนักนะ
เราดูเราดูเพลินๆในละครเนี่ยไม่กี่ตอน แบบว่าแป๊บๆนี่ไม่กี่นาทีอะแต่จริงๆแล้วเป็นเดือนกว่าจะตัดได้และอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ที่หลายคนชื่นชอบคือ location
อืม
ภาพนี้ทุกคนจะจำได้ดอกไม้สีชมพูเนี่ยถ่ายกันที่ไร่จิมทอมสันฟาร์มจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นบ้านต่างจังหวัดของภัทรินแล้วก็เป็นจุดที่เขาพบรักกับหมอปราณนท์
สวยมาก
อือหื
ค่ะ
นี่ว่าสวยงาม
อืม
อ
มากกับ location ที่นี่หลายคนพูดถึงตอนนี้มีคนไปตามรอยแล้วนะคะแต่ว่าดอกไม้
เหรอ
อ๋อ
มันยังไม่บาน <laughs> เพราะมันจะเป็นช่วงฤดูกาลแต่อันนี้แหละเห็นใน Facebook ของลมซ่อนรักมีคนไปตามรอยแล้วก็ไปถ่ายรูปมาแล้วเป็นการสร้างบ้านคุณหมอปราณนท์
ครับ
ที่ถ่ายทำกันที่อุทยานแห่งชาติทับลานผาเก็บตะวันจังหวัดนครราชสีมาเรียกว่ามีการสร้างเซตขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ก็มีคนไปตามรอยบ้านหลังนี้แล้วเพื่อที่กองละครทำไว้
อ๋
เรียกว่าถือว่า
อ๋อ
อ
เป็นจุดที่สวยงามมากอีกจุดหนึ่งแล้วก็อันนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนถ้าหลายคนได้ดูก็คือ ที่ทุ่งทานตะวันระหว่างการพบรักกันความรักของปราณและก็อันนานะคะเรื่องนี้ก็ไปถ่ายกันที่ลพบุรีอำเภอโคกสำโรงส่วนฉากที่ฟินกันทั่วบ้านทั่วเมืองของลมซ่อนรักก็คือที่นี่เลยค่ะเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาที่อุทยานแห่งชาติเขาศกสุราษฎร์ธานีเรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกเลยที่ได้ไปถ่ายทำที่นี่
อืม
ว่าแล้วเก็บภาพสวยๆตอนนี้เรียกว่าใครๆก็อยากจะไปเที่ยวที่นี่กันแล้วสำหรับ location ตามรอยในละครเรื่องลมซ่อนรักนะคะซึ่งนอกจากในเรื่องของการทำฝาแฝด location แล้วหลายคนก็ยังชื่นชมฝีมือของณเดชน์นี่แหละเพราะเล่นสองคนการเล่นฝาแฝดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยณเดชน์บอกครั้งแรกที่เขามาเล่นฝาแฝดเนี่ยครูการแสดงคือครูแอลออนชุมาเนี่ยบอกว่า คุณจะทำยังไงให้ตัวละครฝาแฝดสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งไม่ตายเรียกว่าคือมันจะมี character เขาจะต่างกันการโดดความโดดเด่นของตัวละครเนี่ยทำไงให้ตัวละครสองตัวเนี่ยไม่ตายซึ่งมันเป็นความยากมากเพราะว่าบทปราณเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่มี
แต่มันก็ไม่แปลกนะครับถ้าทุกคนจะไม่ให้โอกาสผมในการแก้ไขความผิดพลาด
มาดนิ่งๆเรียบร้อยใส่สูทผูกไท แต่พอมาประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็ทำให้ตัวละครเนี่ยพัฒนาตัวละครก็เปลี่ยนไปส่วนบทปราณนท์เนี่ยคุณหมอปราณนท์เนี่ยก็จะเป็นคนผู้ชงชางพูดเหมือนเด็กแล้วก็ดูขี้เล่นสนุกสนานณเดชน์บอกว่าการเล่นเป็นหมอปราณนท์เนี่ยค่อนข้างจะง่ายสุดเพราะว่าใกล้เคียงกับตัวเอง
ใกล้ตัวอืม
ซึ่งบอกว่าละครเรื่องนี้คืนนี้จะอวสานแล้วการจะแยกฝาแฝดว่าคนไหนจะเป็นคุณหมอปลาปรานนท์คนไหนจะเป็นคุณปราณเนี่ยเขามีจุดสังเกตด้วยนะคะ
ยังไงครับ
การกระพริบตา
เอาเหรอ
เวอร์แซนดี้
จริงๆอันนี้คือพี่ชูบอก
<laughs> เอาเหรอยังไง
เขาวาง character คุณปราณกับคุณปรานนท์ว่าถ้าคุณปรานนท์เนี่ยจะกระพริบตาถี่กว่าคุณปราณเดี๋ยวคืน
อ๋
อืม
นี้ตอนอวสานให้ลองเช็คดูว่าบทคุณเพราะว่าตอนนี้เขาสลับตัวกันไงคุณปราณกับคุณปรานนท์ให้ลองเช็คดูว่าจะกระพริบตาถี่อย่างที่ผู้กำกับเขาบอกหรือเปล่าแล้วก็หลังจบละครนะคะก็จะมีการประมูลผ้าพันคอผ่านทาง
อ ค่ะ
Facebook ลมซ่อนรักนะคะก็จะนำรายได้เนี่ยเข้ากับมูลที่เพื่อนศิลปินเพื่อไปช่วยเหลือตำรวจชายแดนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปร่วมประมูลผ้าพันคอผืนนี้ที่ณเดชน์ใช้ใน Facebook ลมซ่อนรักหลังจบละครไปร่วมทำบุญกันรวมถึงใครที่ยังรักและประทับใจในละครเรื่องนี้ช่องสามก็เตรียมทำ ดี วี ดี Box Set ออกมาราคา เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถสั่งจองได้แล้วที่ Facebook Channel ทรี Store หรือว่าโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เฉพาะวันทำการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น
ขายดีแน่เลยเนาะ
โอ้ ใช่เรื่องนี้
ตอนนี้เปิดสั่งจองแล้ว
หลายคนติดมาก
เออ
ไม่ยอมนอนเลยขอดูณเดชน์ก่อนดูลมซ่อนรักก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> แล้วก็จะขึ้นที่ Facebook ฟินอย่างงู้นฟินอย่างนี้
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
คืนนี้ก็อย่าลืมติดตามชมตอนอวสานแล้วก็เป็นกำลังใจว่าคุณหมอปราณนท์จะง้อภัทรินยังไง เพราะหลายคนตอนนี้กำลังติดตามความรักของคู่นี้อยู่ว่าจะจบยังไงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะงั้นเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศเลยแล้วกันนะครับกับน้องโบตันรออยู่แล้วครับเชิญเลยครับ